สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันนี้ องุ่นของเรา ปลูกไว้เหมือนกัน จะมีหกกอ นี้เนาะ แต่ด้วงมะพร้าวอ่ะไม่ใช่ด้วงมะพร้าวดิ ด้วงกุหลาบมันมันมันกินใบหมดเลยอ่ะ เราไม่รู้จะฉีดอะไรแล้ว ดูดิ อันนี้ก็ห้าเดือนกว่าแล้ว มันจะมีลูกให้เราไหมอ่ะ ดูดิ ปลูกทุกอย่าง ที่อยากปลูก พื้นที่เรามันเล็กเนาะ มันแค่สามงานเองอะเพื่อน สามงานก็บ้านเกือบงานกว่าแล้วอะ ดูดิ ไม่รู้จะฉีดอะไรแก้ เพื่อนๆมียาอะไรบอกมั่งนะแนะนำหน่อย คือใบมันแดงๆอ่ะดูดิ โอเค อยากปลูกทุกอย่างแต่ดูแลไม่เป็น <laughs> มือใหม่เนาะ ขอให้เพื่อนๆมีอะไรก็แนะนำหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ